วิชุดานอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงนอนภายในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง หลังจากที่เธอไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากชมกนกได้ เธอจึงต้องมาอยู่ที่นี่ชั่วคราวจนกว่าจะทำแท้งสำเร็จ โดยเธอบอกพ่อกับแม่ว่าขอออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่ต่างจังหวัด ซึ่งทั้งสองคนก็อนุญาตและไม่มีทีท่าว่าจะสงสัยแต่อย่างใด อาการปวดท้องกำลังเข้ารุมเร้าวิชุดาอย่างหนัก หลังจากใช้ยาตามที่ระบุไว้ในฉลาก และตอนนี้เธอก็แค่รอเวลาให้ยาออกฤทธิ์อย่างเต็มที่เพื่อขจัดมารหัวโขนออกจากร่างกาย วิชุดานอนขดตัวงออยู่บนเตียงด้วยความเจ็บปวด พลางนึกถึงเจิมขวัญที่ตั้งครรภ์เพราะชายชั่วอย่างนพนนท์ เธอไม่รู้ว่าเจิมขวัญทำสำเร็จหรือไม่ หากทำสำเร็จ เธอก็อยากรู้เหมือนกันว่าหล่อนเจ็บปวดทางกายเหมือนที่เธอกำลังเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า ส่วนความเจ็บปวดทางใจนั้น เธอไม่ได้อยากรู้ เพราะเธอไม่ได้รักหรือผูกพันอะไรกับเด็กในท้องที่เกิดจากความผิดพลาดของเธอเลยสักนิด วิชุดาปวดท้องหนักถึงขีดสุดจนถึงกับร้องไห้ออกมา เธอเริ่มรู้สึกว่าก้อนเลือดภายในท้องเริ่มร้องอยากจะออกมาเต็มที่ จึงเดินโซซัดโซเซไปยังห้องน้ำซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก แต่สำหรับเธอในตอนนี้กลับรู้สึกว่าระยะทางมันช่างไกลเสียเหลือเกิน แต่ในที่สุดเธอก็พาตัวเองมานั่งบนชักโครกได้สำเร็จ วิชุดาใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำเนิ่นนาน เธอต่อสู้กับความเจ็บปวดภายในช่องท้องที่ไม่มีวี่แววว่าจะทุเลาลงเลย จนรู้สึกหน้ามืดและร่างกายไร้ซึ่งเรี่ยวแรง ความเกรงกลัวต่อความตายทำให้เธอพยายามยันตัวเองลุกขึ้นจากชักโครก ก่อนจะคลานออกมาจากห้องน้ำอย่างทุลักทุเล พลางคิดในใจว่าหากได้นอนหลับสักงีบ อาการหน้ามืดอาจจะดีขึ้นบ้าง หลังจากนั้นเธอถึงจะลุกขึ้นมาอาบน้ำชำระร่างกายอีกครั้ง แต่เธอก็คลานมาถึงแค่บริเวณข้างๆเตียง ก่อนที่ห้วงนิทราจะเข้ามาครอบงำเธออย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง วิชุดาตื่นขึ้นมา แต่เลือดของเธอยังไม่ยอมหยุดไหล และอาการปวดท้องก็ยังไม่หายไป เธอจึงค่อยๆยันตัวเองให้ลุกขึ้นจากพื้น และคลานไปหยิบกระเป๋าสะพายของตน เพื่อหวังจะนำสมาร์ทโฟนออกมา เพื่อโทรขอความช่วยเหลือจากพ่อและแม่ เพราะถึงเวลานี้ เธอกลัวความตายมากกว่ากลัวว่าทั้งสองคนจะรู้เรื่องที่เธอท้องเสียอีก แต่เมื่อกดดูหน้าจอ ปรากฏว่าหน้าจอนั้นมืดสนิท ใช่ เธอลืมนำสายชาร์จแบตเตอรี่ติดตัวมาด้วย และตอนนี้แบตเตอรี่ก็คงหมด พร้อมๆกับสติของเธอที่กำลังจะหลุดลอยไปแสนไกล หลังจากที่ขาของเจิมขวัญบวมเพราะต้องแบกรับน้ำหนักของลูกในท้อง ยุคนธรก็สั่งห้ามไม่ให้เจิมขวัญเดินเยอะหรือยืนเป็นเวลานานๆ อันที่จริงเธออยากให้เจิมขวัญพักผ่อนอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำ แต่เกรงว่าหากปล่อยให้เจิมขวัญอยู่บ้านคนเดียวแล้วเกิดเจ็บท้องคลอดกระทันหัน ก็อาจพาไปโรงพยาบาลไม่ทัน และอาจเป็นอันตรายทั้งแม่และลูกได้ เธอจึงต้องพาเจิมขวัญมาที่ทำงานด้วย โดยกำชับว่าห้ามทำงานหนักเหมือนยังเคยเพราะตอนนี้ใกล้จะถึงกำหนดคลอดเต็มทีแล้ว ขวัญง่วงไหม ถ้าง่วงก็นอนได้นะ ยุคนธรเอ่ยกับเจิมขวัญในช่วงบ่ายๆ เผื่อว่าหล่อนอยากจะพักผ่อน ขวัญยังไม่ง่วงหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะพี่หยก เจิมขวัญกล่าว พลางยิ้มบางๆให้อีกคน จ้ะ ถ้าขวัญง่วงก็นอนเลยนะ หรือไม่ก็หาอะไรทำฆ่าเวลาไปก่อน เดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว ยุคนธรกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ค่ะ เจิมขวัญตอบ ก่อนจะใช้คอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงหน้า เปิดดูข่าวจากในเว็บไซต์ข่าวชื่อดัง แต่ทันทีที่เปิดหน้าเว็บไซต์ เธอก็ต้องตกใจ เพราะบุคคลที่ปรากฏอยู่ในข่าวนั้น คืออดีตเพื่อนสนิทของเธอเอง ส่วนยุคนธรเมื่อเห็นอีกคนเงียบไป เธอจึงชำเลืองมอง ก่อนที่จะเห็นเจิมขวัญจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มีอะไรเหรอขวัญ ทำไมทำหน้าเครียดจัง คือเพื่อนสนิทขวัญเสียชีวิตนะคะ ตามข่าวบอกว่าทำแท้งเองก็เลยตกเลือดค่ะ เจิมขวัญกล่าวด้วยใบหน้าเศร้าสลด แม้วิชุดาจะกลั่นแกล้งและเอาเปรียบเธออยู่บ่อยๆ แต่เธอไม่เคยโกรธแค้นเพื่อนคนนี้เลยสักนิด ที่ชีวิตของเธอต้องเป็นแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตัวเธอเองด้วย เธอจึงโทษตัวเองมากกว่าที่จะกล่าวโทษคนอื่น น่าสงสารนะ อายุยังน้อยอยู่เลย ถ้ารู้จักป้องกันตั้งแต่แรก ก็คงไม่ต้องทำแท้งจนตายแบบนี้หรอก ยุคนธรบ่นเสียงเครียด เพราะเธอเกลียดการทำแท้งอยู่แล้ว ก่อนจะกล่าวต่อเมื่อเห็นอีกคนนิ่งเงียบ ค่ะ ขวัญเองก็ดีใจเหมือนกันค่ะ เจิมขวัญกล่าว พลางยิ้มบางๆให้กับยุคนธร แต่แววตาของเธอยังแฝงไว้ด้วยความเศร้าสลด ซึ่งยุคนธรเข้าใจความรู้สึกนั้นดี จึงเอ่ยปลอบใจเจิมขวัญ กับเรื่องของเพื่อนขวัญน่ะ พี่ไม่อยากให้คิดมากนะ เขาไปสบายแล้ว ส่วนเราเองก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าขวัญยังมีอะไรติดค้างในใจ ก็ขออโหสิกรรมกับเขานะ ขอบคุณนะคะพี่โยก เจิมขวัญเอ่ยด้วยรอยยิ้ม แต่ภายในใจนั้นยังรู้สึกสลดหดหู่กับการเสียชีวิตของวิชุดา เธอทบทวนถึงช่วงที่ตนเพิ่งรู้ว่าตั้งครรภ์ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาเพียงไม่กี่เดือน แต่กลับมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ทั้งกับตัวเธอเองและคนรอบข้าง ชีวิตของคนเรานั้นช่างเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเสียจริงๆ นพนนท์นั่งขมวดคิ้วด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ขณะอ่านข่าวของวิชุดาผ่านสมาร์ทโฟน อยู่บริเวณสวนหย่อมภายในมหาวิทยาลัย ด้วยความที่วิชุดาเป็นลูกสาวคนเดียวของนักธุรกิจชื่อดัง ข่าวนี้จึงเป็นข่าวที่ผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจ และมีนักข่าวจำนวนหนึ่งกำลังขุดคุยว่าวิชุดามีความสัมพันธ์กับใคร จนถึงขั้นตั้งครรภ์และต้องทำแท้งด้วยตัวเองจนเสียชีวิต เนื่องจากสอบถามจากผู้ใกล้ชิด และได้ข้อมูลว่าวิชุดานั้นไม่ได้คบหากับใครฉันชู้สาวมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว นพนนท์ยกมือลูบใบหน้าตัวเองเบาๆ เพื่อให้ผ่อนคลายจากความเครียด เขาได้แต่ภาวนาในใจ ว่าขออย่าให้มีใครร่วงรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับวิชุดาในคืนนั้นเลย เพราะเท่าที่นับดูจากระยะเวลาแล้ว เขาค่อนข้างมั่นใจ ว่าวิชุดานั้นตั้งครรภ์กับเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นหากมีใครรู้เรื่องนี้ อนาคตในวงการบันเทิงของเขาต้องดับวูบแน่ และที่สำคัญ พ่อของวิชุดานั้นเป็นนักธุรกิจที่ถือว่ามีอิทธิพลคนหนึ่ง หากพ่อของวิชุดารู้ว่าเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกสาวเพียงคนเดียวของครอบครัว ต้องเสียชีวิตอย่างน่าอนาถแล้วแล้วก็ แม้แต่ชีวิตของตัวเขาเอง เขาก็คงรักษาไว้ไม่ได้แน่ๆ งานศพของวิชุดาถูกจัดขึ้น ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพ่อแม่ และญาติพี่น้อง รวมไปถึงเพื่อนๆด้วย แต่มีเพื่อนเพียงแค่สองคนเท่านั้น ที่ไม่ได้โผล่ไปงานศพเลยแม้แต่วันเดียว นั่นก็คือนพนนท์และชมกนกนั่นเอง อีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เจิมขวัญถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการที่เรียกว่าน้ำเดิน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าชีวิตน้อยๆที่อยู่ภายในท้องของเธอกำลังจะลืมตาดูโลกแล้ว ซึ่งระหว่างที่รอคลอด ยุคลธรก็คอยดูอาการ และกล่าวปลอบใจเจิมขวัญอยู่ตลอดเวลา ขวัญเจ็บมากไหม อดทนหน่อยนะ ค่ะ พี่หยก เจิมขวัญตอบเสียงแผ่ว เพราะตอนนี้เธอปวดท้องอย่างหนัก จนไม่มีแรงจะพูดอะไรแล้ว ส่วนยุคลธรก็เอื้อมมือไปจับมือของเจิมขวัญ และบีบมือนั้นเบาๆ ขวัญไม่ต้องกลัวนะ ทุกอย่างต้องเรียบร้อยแน่นอน พี่เห็นขวัญเจ็บแบบนี้ พี่ก็อยากจะเจ็บแทนขวัญเหลือเกิน ยุคลธรกล่าวเบาๆ พลันน้ำตาเอ่อคลอที่ดวงตาเล็กๆทั้งสองข้าง ในตอนนี้เธอรู้สึกสงสารเจิมขวัญอย่างที่สุด ขวัญไม่เป็นไรค่ะ พี่หยกไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เจิมขวัญกล่าว พลางยิ้มบางๆ เพื่อปลอบใจผู้เป็นเจ้านาย ที่ตอนนี้ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ทั้งสองสาวต่างปลอบใจกันและกัน สักพักหมอจึงเข้ามาวัดขนาดของปากมดลูก และแจ้งให้ทราบว่าเจิมขวัญพร้อมที่จะคลอดแล้ว จากนั้นเจิมขวัญก็ถูกพาตัวไปยังห้องคลอดทันที ส่วนยุคลธรต้องออกมารอที่หน้าห้องคลอด พร้อมกับยศศินีที่เพิ่งตามมาสมทบ ยุคนธรนั่งหน้าเครียดอยู่บริเวณหน้าห้องคลอดด้วยความกระวนกระวาย จนยศศินีต้องคอยปลอบใจเป็นระยะระยะ ใจเย็นๆนะลูก หนูขวัญอยู่กับหมอแล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก ค่ะม้า ยุคนธรรับคำเสียงอ่อย สักพัก หมอจึงออกมาแจ้งข่าวดีให้ทราบ ว่าเจิมขวัญและลูกปลอดภัยและแข็งแรงทั้งคู่ โดยในขณะที่เจิมขวัญกำลังเย็บแผลอยู่ในห้องคลอดและรอดูอาการ ขวัญยุคนผู้เป็นลูกสาวก็ถูกพาไปยังห้องทารกแรกเกิด โดยมียุคนธรเดินตามไปดูด้วยความตื่นเต้นและดีใจ เพราะเธอเองก็รอวันที่ลูกจะคลอดออกมาอย่างปลอดภัยเช่นกัน และเมื่อมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว เธอจึงเดินกลับไปรอเจิมขวัญที่ห้องพัก เพราะเธอเป็นห่วงแม่ของลูกมากเช่นเดียวกัน เมื่อรอได้สักพัก เจิมขวัญก็ถูกพาตัวเข้ามายังห้องพัก ส่วนยศศินีเมื่อเห็นลูกสะใภ้คนเล็กปลอดภัย ก็ขอตัวกลับบ้าน เพื่อเตรียมข้าวของเครื่องใช้มาเพิ่ม และแจ้งข่าวดีนี้แก่สมาชิกในครอบครัว ส่วนยุคนธรเมื่อเห็นว่ามารดากลับไปแล้ว เธอก็รีบปรี่เข้าไปนั่งข้างๆเตียง พลางกุมมือของเจิมขวัญไว้ ขวัญเป็นยังไงบ้าง เจ็บแผลไหม เจ็บค่ะ แต่คลอดธรรมชาติน่าจะฟื้นตัวไว คงไม่มีอะไรน่าห่วงมั้งคะ เจิมขวัญตอบยุคนธรด้วยสีหน้าที่สดใสขึ้น แม้จะอ่อนเพลียจากการออกแรงเบ่งอยู่พอสมควร แต่เธอก็ดีใจที่ลูกคลอดออกมาอย่างปลอดภัย ถึงขวัญจะพูดแบบนั้น แต่พี่ก็ห่วงอยู่ดีนั่นแหละ ขอบคุณนะคะ แล้วนี่พี่หยกเห็นหน้าลูกหรือยังคะ เห็นแล้ว พี่ถ่ายรูปลูกมาด้วยนะ ลูกหน้าเหมือนขวัญมากเลย พี่ว่าถ้าโตขึ้น ลูกต้องสวยเหมือนขวัญแน่ๆ ยุคนธรกล่าวด้วยความตื่นเต้น ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เจิมขวัญเอ่ยถาม พลางนึกขำในใจที่ยุคนธรดูจะตื่นเต้นเอามากๆ ใช่ ขอบคุณนะขวัญที่ดูแลลูกและคลอดเขาออกมาอย่างปลอดภัย ยุคนธรกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ก่อนจะจูบที่หน้าผากมนของเจิมขวัญเบาๆ สักพัก เธอจึงถอนจูบออกมาอย่างช้าๆ ไม่ใช่แค่ขวัญนะคะ พี่หยกเองก็มีส่วนดูแลเขาเหมือนกัน เจิมขวัญตอบด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ เมื่อนึกถึงสิ่งต่างๆ ที่ยุคนธรทำเพื่อเธอและลูก จ้ะ แล้วนี่ขวัญตั้งชื่อเล่นของลูกไว้หรือยัง ตั้งแล้วค่ะ ขวัญเพิ่งคิดได้ตอนที่เห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรกในห้องคลอด จริงเหรอ แล้วชื่ออะไรล่ะ ยุคนธรถามด้วยความอยากรู้ ของขวัญค่ะ หืม ผู้เป็นเจ้านายส่งเสียงในลำคอ พลางขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ถึงที่มาที่ไปของชื่อนี้ เจิมขวัญจึงรีบอธิบายทันที ตอนที่ได้เห็นหน้าลูกครั้งแรก พี่หยกรู้ไหมคะ ว่าขวัญดีใจมากแค่ไหน ที่ไม่ได้ตัดสินใจทำแท้ง หรือฆ่าตัวตายไปตั้งแต่ตอนนั้น ไม่งั้นขวัญคงไม่รู้ว่าการมีลูกจะทำให้ขวัญมีความสุขได้มากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับขวัญแล้ว ลูกคือของขวัญที่สวรรค์ประทานมาให้จริงๆค่ะ เจิมขวัญกล่าวด้วยรอยยิ้ม ส่วนยุคลธรก็ใช้มือลูบผมนุ่มของคุณแม่คนใหม่เบาๆ ชื่อน่ารัก แล้วก็ความหมายดีนะ พี่ชอบ ค่ะ ชื่อจริงก็ขวัญยุคน ส่วนชื่อเล่นก็ของขวัญ จ้ะ เดี๋ยวแจ้งเกิดแล้วค่อยว่ากันนะ เรื่องที่พี่จะรับของขวัญเป็นลูกบุญธรรม ตอนนี้พี่อยากให้ขวัญพักผ่อนมากๆ เรายังเหลือเวลาอยู่ด้วยกันอีกตั้งสามเดือน เพราะงั้นพี่ก็จะดูแลขวัญให้ดีที่สุด เหมือนที่เคยดูแลนั่นแหละ ยุคนธรเอ่ยถึงสิ่งที่เธอได้วางแผนไว้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอยังไม่ได้บอก คือเมื่อครบสามเดือนแล้ว เธอจะสารภาพรักกับเจิมขวัญ ส่วนเหตุผลที่ต้องรอจนครบกำหนดนั้น เป็นเพราะเธอต้องการให้เจิมขวัญตัดสินใจด้วยตัวเอง โดยปราศจากเงื่อนไขใดๆมาผูกมัดอีก ค่ะ เจิมขวัญรับคำด้วยความรู้สึกเจ็บแปลบในหัวใจ เพราะเวลาที่เธอจะได้อยู่กับยุคนธรและลูกนั้น เหลือน้อยเต็มทีแล้ว ก่อนที่ทั้งคู่จะพูดอะไรกันต่อ พยาบาลก็นำขวัญยุคนเข้ามา เพราะถึงเวลาที่เจิมขวัญต้องให้นมแล้ว ซึ่งพยาบาลก็สอนท่าทางให้กับเจิมขวัญ ก่อนจะขอตัวออกไปทำงานของตนต่อ ซึ่งยุคนธรก็มองภาพตรงหน้าด้วยความปลื้มใจ แม้จะยังไม่มีน้ำนมออกมามากนัก แต่เจิมขวัญก็จำเป็นต้องให้ลูกสาวดูดต่อไป เพื่อเป็นการกระตุ้นให้น้ำนมออกมามากๆ แต่เมื่อสังเกตเห็นยุคนธรจ้องเธอขนาดนี้ เจิมขวัญก็อดรู้สึกเขินไม่ได้เหมือนกัน พี่หยกช่วยหันไปทางอื่นก่อนได้ไหมคะ ขวัญ เอ่อ ขวัญอายค่ะ เจิมขวัญบอกกับยุคนธรตามตรง ตอนนี้แก้มของเธอก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ อายอะไรกัน ทำอย่างกับพี่ไม่เคยเห็น ขวัญรู้ไหม ว่าตอนนี้พี่อิจฉาลูกมากเลยนะ ยุคนธรกล่าว พลางอมยิ้ม เจิมขวัญของเธอเคยน่ารักอย่างไร ก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิม พี่หยกพูดอะไรก็ไม่รู้ เจิมขวัญกล่าวด้วยความเขินอาย ก่อนจะเป็นฝ่ายหันหลังให้ยุคนธรเสียเอง ซึ่งเจ้านายสาวก็ยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว มาถึงตอนนี้ ยุคนธรรู้สึกรักและภูมิใจในตัวของเจิมขวัญอย่างที่สุด ยิ่งใช้ชีวิตร่วมกันนานวันเข้า เธอก็ยิ่งมั่นใจว่าเธอรักคนไม่ผิดจริงๆ ข่าวการให้กำเนิดขวัญยุคนได้สร้างความดีใจแก่ครอบครัววงวิโรจน์สิริเป็นอย่างมาก สมาชิกในครอบครัวต่างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลเจิมขวัญและขวัญยุคน จนทั้งสองแม่ลูกมีสุขภาพแข็งแรงและสามารถกลับบ้านได้แล้ว โดยยศสินีจะมาอยู่ที่บ้านด้วยหนึ่งสัปดาห์ เพื่อสอนสะใภ้คนเล็กดูแลลูกให้ชำนาญกว่านี้ ซึ่งยุคนธรเองก็ต้องเรียนรู้ด้วย เพราะเธอจะได้ช่วยเจิมขวัญดูแลลูกอีกแรง ส่วนงานที่บริษัท ยุคนธรให้เจิมขวัญลาคลอดสามเดือน เพื่อดูแลลูกและทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เท่าที่พอจะทำได้ หลังจากที่จัดการเรื่องของเจิมขวัญและลูกจนเข้าที่เข้าทางดีแล้ว ยุคนธรก็มาทำงานตามปกติ วันนี้เธอมีนัดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับพิชามน ซึ่งหากทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ครั้งนี้จะถือเป็นการสั่งผลิตในล็อตที่สามแล้ว สวัสดีค่ะน้องพีท นั่งก่อนสิคะ ยุคนธรกล่าวเชื้อเชิญให้อีกคนนั่งที่เก้าอี้ตรงข้ามกับตน ขอบคุณค่ะพี่หยก พิชามนเอ่ยพลางยิ้มหวาน ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งตามที่อีกคนเชื้อเชิญ น้องพีทดูสัญญาที่พี่ร่างก่อนนะคะ เพื่ออยากเพิ่มเติมอะไรเข้าไป เราก็คุยกันวันนี้เลย ยุคนธรเอ่ย พลางยื่นสัญญาให้กับนางแบบสาว ก่อนที่อีกคนจะรับมาและอ่านอย่างละเอียด สักพัก เธอจึงเงยหน้าขึ้นมาและยิ้มให้กับคนตรงหน้า ไม่มีอะไรต้องแก้ไขแล้วค่ะ เอาตามนี้เลยก็ได้ค่ะ งั้นน้องพีชสะดวกเซ็นสัญญาวันนี้เลยไหมคะ ยุคนธรถาม เพราะเห็นว่าไหนๆพิชามนก็อุตส่าห์เดินทางมาที่นี่แล้ว ก็น่าจะเซ็นสัญญาให้เสร็จวันนี้เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาวันหลังอีก ค่ะ พิชามนรับคำเสียงเบา ก่อนจะกล่าวต่อ พี่หยกนี่ดูจะสนใจแต่เรื่องงานนะคะ ตั้งแต่วันนั้นที่เราคุยกันจนถึงวันนี้ พีทว่าเราก็รู้จักกันในระดับหนึ่งแล้ว ในเรื่องของธุรกิจเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วทำไมเราไม่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันคืบหน้าบ้างล่ะคะ นางแบบสาวทวงถาม ในสิ่งที่เธอและยุคนธรเคยพูดคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนยุคนธรมองคนตรงหน้านิ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ สำหรับพี่แล้ว น้องพีทเป็นลูกค้าคนสำคัญค่ะ พี่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมีผลกับธุรกิจ และไม่อยากให้ธุรกิจมีผลกับความสัมพันธ์ส่วนตัว เพราะงั้นพี่คิดว่าเราเป็นอย่างที่เป็นอยู่ น่าจะดีกว่านะคะ ถึงพี่หยกจะบอกว่าไม่อยากให้ทั้งสองเรื่องมีผลต่อกัน แต่ถ้าเกิดมันมีขึ้นมาจริงๆล่ะคะ พิชามนกล่าว พลางยกยิ้มมุมปาก ตอนนี้เธออยากจะลองท้าทายคนตรงหน้าดูสักครั้ง เพราะหากเสน่ห์ของเธอใช้ไม่ได้ผลแล้วแล้วก็ เธอก็จะลองใช้ผลประโยชน์ด้านธุรกิจมาต่อรองดู เพราะการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ เธอต้องการสั่งผลิตล็อตใหญ่ ซึ่งถือว่ามีมูลค่าสูงเลยทีเดียว น้องพีทหมายความว่ายังไงคะ ถ้าพีทตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาล่ะคะ บางทีพีทอาจจะกำลังมองหาผู้ผลิตรายใหม่ๆอยู่ก็ได้นะคะ พี่เข้าใจค่ะ ว่าคู่แข่งทางธุรกิจของพี่มีเยอะ ทั้งรายเก่าและรายใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ลูกค้ามีสิทธิ์จะเลือกบริษัทที่ดีที่สุด แต่พี่เองก็เชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และบริการที่บริษัทของพี่มีให้กับลูกค้าเสมอมา ถ้าน้องพีทจะไม่เซ็นสัญญาจริงๆ พี่ก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่พี่อยากให้น้องพีททบทวนถึงงานผลิตของพี่ทั้งสองล็อตที่ผ่านมา ว่ามีข้อบกพร่องตรงส่วนใดบ้าง หากมีข้อบกพร่องน้องพีทก็แจ้งมาได้เลย พี่ยินดีปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่หากไม่มีข้อบกพร่องอะไร พี่ก็อยากให้เรากลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง เพราะพี่ว่าการเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับเรื่องงาน อาจไม่เป็นผลดีต่อเราทั้งคู่นะคะ ยุคนธรอธิบายยืดยาว เพื่อหวังให้พิชามนเปลี่ยนใจ แม้ช่วงหลังๆ เธอจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นหลายราย แต่หากหวังจะดำเนินธุรกิจต่อไปในระยะยาว การรักษาลูกค้าเก่าไว้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ พี่หยกนี่สมเป็นนักธุรกิจจริงๆนะคะ เอาเถอะค่ะ พีชยังพอใจกับสินค้าและบริการของที่นี่อยู่ เพราะฉะนั้นพีชจะทำธุรกิจกับพี่หยกต่อไปแล้วกันนะคะ พิชามนเอ่ย พลางยิ้มบางๆ เธอยอมรับว่าเธอแพ้ยุคนธรอย่างราบคาบ ไม่ว่าจะใช้เสน่ห์หรือใช้ผลประโยชน์ทางธุรกิจ ก็ไม่สามารถโน้มน้าวให้อีกคนมาเป็นของเธอได้เลย และตอนนี้แบรนด์เครื่องสำอางของเธอก็เป็นที่นิยมของตลาดเป็นอย่างมาก ดังนั้นเธอคงไม่เอาแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองไปเสี่ยงกับบริษัทใหม่ ที่ไม่รู้ว่าจะบริการได้ดีเท่า หรือดีกว่าบริษัทของยุคนธรอย่างเด็ดขาด ขอบคุณนะคะน้องพีทที่ให้ความไว้วางใจบริษัทของพี่อีกครั้ง ยุคนธรกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อเห็นอีกคนเปลี่ยนใจ ค่ะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเรา พีทคงไม่พูดถึงอีก เพราะเท่าที่พี่หยกพูดมา พีทก็คิดว่าพีทเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าเราสองคนเป็นได้แค่ไหน พิชามนกล่าว พลางรู้สึกปวดหนึบๆในหัวใจ แต่เธอคิดว่าอีกไม่นาน เธอก็คงทำใจให้ลืมกับความเจ็บในครั้งนี้ได้เอง ค่ะ พี่ดีใจนะคะ ที่ได้ทำงานร่วมกับน้องพีท พี่ว่าอีกไม่นาน น้องพีทต้องเป็นผู้บริหารที่เก่งมากแน่ๆ ขอบคุณนะคะพี่หยก พีทว่าเดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญากันเลยดีกว่าค่ะ จะได้เริ่มผลิตเลย พีทไม่อยากให้สินค้าขาดตลาดค่ะ พิชามนเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางๆ ถึงแม้ในเรื่องของหัวใจ เธอจะไม่สมหวัง แต่เธอก็ยังมีธุรกิจที่ต้องดูแล เพราะฉะนั้นจะมามัวเสียอกเสียใจไม่ได้ อีกอย่าง เธอเองก็มีศักดิ์ศรี พอที่จะไม่ตามตือยุคนธรต่อ เพราะแค่เธอทำเรื่องน่าอายในคืนนั้นมันก็มากพอแล้ว ดังนั้นเธอคงไม่คิดจะดันทุรังอะไรอีก ยุคลธรรู้สึกโล่งใจที่การเซ็นสัญญาเป็นไปด้วยดี เพราะนั่นหมายถึงเม็ดเงินจำนวนมากที่เธอจะได้รับจากงานนี้ เพราะเธอไม่ได้ทำเพื่อตัวเองและบริษัทเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำเพื่ออีกสองชีวิตที่เธอจะต้องดูแลให้ดีที่สุดด้วย